สวัสดีค่ะ มาพ้อกับคลิปแรกแหกหมานนะคะเนาะมา คลิปตอนเช้า วันนี้เช้าๆเป็นอากาศ ที่เย็นๆค่ะมีลม ก็เลย ปล่อยควาย ออกมาเลี้ยง เลี้ยงก็เลี้ยงอยู่ในสวนหญ้าเจ้าของล่ะค่ะ เอามาเลี้ยงอยู่แปลงหญ้าใน แปลงหญ้านี่ก็อยู่ในคอกเจ้าของนะคะ ตัดออกแล้วก็เลยปล่อยเขา มาย่างกินย่างเล็มเล่นเนาะค่ะ เพื่อให้ เขาได้ กินเองนะคะ ให้เขา รีแลกซ์เขานำค่ะ หญ้าในตัดไปบ้าง บ่ทันโดนหรอกค่ะตัวนี้ แต่ว่าก็ ปล่อยเขามาย่างกินเล่นต่างย่างเล่นย่างหยังนำค่ะ แต่เอาจริงๆแล้วถ้าเขาปล่อยเขากินแบบนี้ หญ้าเขามันก็ ถ้า บางผู้คนก็ว่ามันบ่ค่อยเกิดเนาะค่ะเนาะแต่ว่าอยู่นี่ก็ปล่อยเรื่อยแหละค่ะ ปล่อยสุปีเฮ็ดจั่งซี้สุปี ปล่อยมั่ง มันก็เกิดอยู่ได้ล่ะค่ะ ปล่อยก็เกิดอยู่คือเก่า อันก็ต่างว่าให้พวกไอ้ควายน้อยตัวเล็กตัวน้อยเพิ่นได้หัด กินหญ้าเล็มหญ้านะคะเนาะ แต่ก็ตัดให้กินอยู่คือเก่าล่ะแต่ว่าก็ เหมือนกับว่าให้เขาฝึกเขาหัดไปในตัว ก็ ถ่ายให้เบิ่ง ตามสไตล์ตามวิถีของช่องเฮาแล้วเนาะค่ะเนาะ อากาศตอนเช้าเย็นๆ อากาศดีๆค่ะ มีเวลาก็ปล่อยออกมา ย่างเล่นกินเล่นไปค่ะ ตัวนี้น้อยนี่เพิ่นก็กินหญ้าดีเด้อค่ะ กินก็กิน กัดยอดกัดหยังกินไป เฮาก็ บ่ได้ถึงกับว่า แพงว่าบ่ให้ควายให้หยังมาลงแปลงหญ้าเนาะค่ะเนาะ เฮาปล่อยเขาเลย ทางพุ่นก็ปล่อย แล้วแต่สิไปไสค่ะ แต่ว่าก็ ม้วนแม่เพิ่นตัวใหญ่ๆนั่น ก็มีผูกไว้แน่ ก็ปล่อยแต่พวกแม่น้อยแม่สาวค่ะ แต่วันนี้สิถ่ายให้เบิ่ง สองสาว หรรษาคู่นี้เนาะค่ะเนาะ อันนี้น้องกาลเกตค่ะนี่ อันนี้ชื่อกาลเกต พ่อกะก้าวเจริญค่ะ ก็สูงอยู่เด้อค่ะ สูง ก็อายุนี่ก็ 2 ปีกว่าแล้วค่ะนี่ น่าจะ 2 ปีเศษๆ นี่นะ กินหญ้าดี เล็มหญ้าดีค่ะนี่ เป็นสาวส่ำน้อย อันนี้ แม่เพิ่นนี่ แม่เพิ่นแก้วตาค่ะ แต่ว่าคันเฮาย่างใกล้ก็อยากย่างหนีแหน่จักหน่อย ก็ถ่ายเล่นๆ ไปเนาะค่ะเนาะ ก็เบิ่งเล่นๆ คลายเครียดพักสมองไปค่ะ ก็เบิ่งวิถีเลี้ยงงัวเลี้ยงควายกันจั่งซี้แหละเนาะค่ะเนาะ มีเวลาก็ปล่อยควายย่างเล่น ทางพุ้นก็กำลังลุม โอ้ ขออภัยค่ะ เดี๋ยวนะคะเนาะ กล้องก็สั่น อันนี้ก็เป็นหญ้าเฮาปลูกคือกันนะคะนี่ มื้อนี้ก็ว่าสิตัดตรงนี้แหละค่ะ มื้อนี้ ว่าสิบ่ไปแปลงใหญ่ดอกค่ะ ว่าสิตัดตรงนี้ละออก เพราะว่าก็ต้องตัดออกก่อน ถ้าบ่ตัดออกเพิ่นก็สิย่ำกิน ก็สิเละไป ก็สิตัดออกแล้วก็จั่งค่อยสิให้เพิ่นย่างเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งเพชรภูผากัน เพชรภูผาก็กำลังลุยกิน แต่ว่าคันเฮาให้ควายเหยียบมันก็สิเป็นที่นั่นเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าหญ้าเฮามันพอหลายพอหยังอยู่ เฮาก็เลยบ่ค่อยซีเรียสปานใด ก็แล้วแต่ว่าจังหวะและโอกาส เขาอยากกินอยากเล่นก็แล้วแต่ พุ้นผู้หนึ่ง จักเฮ็ดหยังพุ้นนะคะ เอา ไปเอาหยังมาอีก <laughs> เบิ่งค่ะ เบิ่งเพิ่นก็เบิ่ง เบิ่งค่ะนะ เบิ่งค่ะนะ ก็จั่งซี้แหล้วค่ะเนาะ บางเทื่อก็ตลกอยู่เด้ ถ่ายๆ ไปสิ บางเทื่อก็ตลก ถึงแม่นบ่ถ่ายก็ คันมาเลี้ยงเขาสิ บางเทื่อก็เฮ็ดหยังมันก็ตลกอยู่เด้ค่ะ อันนี้เพชรภูผา อันนั้นแหละก็กัดกินยอดเล่นไปซั่นน่ะนั่น ก็บ่ได้จริงจังดอก อันที่จริงแล้ว มันก็บ่แล้ว เฮาตัดให้กินล่ะค่ะ มันก็ให้กินเล่นกินหัวไปซื่อๆ แต่ว่ามื้อนี้สิตัดออกอยู่ สิตัดออกอยู่ค่ะ เพราะว่ามัน คันให้เขาเหยียบหลายมันก็เละ เว้าแล้วก็สิเดี๋ยวไปตอนเพิ่นหนึ่งออกกันเพราะว่าตัวนี้ตัวใหญ่ คันตัวใหญ่เหยียบก็เป็นอีกจังหนึ่ง เดี๋ยวเราไปตอนเพิ่นไปทางพุ่นก่อน กำไรเพชรถอยลูกถอย ถอย ถอยลูกถอยไป ไปหาน้องไปไปทางน้องไป เออไปพุ่นลูกออกไปพุ่นไปเดี๋ยวแม่ตรงนี้แม่ให้แม่ตัดก่อน ให้แม่ตัดก่อน นี่นะคะ ไปสิเด้อ ก็แล้วแต่สิ ย่างแล้วแต่สิกินค่ะอยู่นี่เฮาก็ค่อนข้างแบบนี้แหละค่ะ นี่นะคะย่างรวยรวยรวยอยู่นี่นะแต่ว่ามื้อนี้บ่ทันพากัน วุ่นวายปานใดยังอยู่ในระบบระเบียบอยู่ ยังอยู่ในแถวอยู่ หัวหน้าห้องค่ะนั่นหัวหน้าห้องคุ้ม มือพาไปบุ แต่ว่ามื้อนี้ ก็อีกสักพักหนึ่งค่ะเนาะ เดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งอีกสักพักหนึ่ง อีกสักพักหนึ่งก็สิ พาไปนอนน้ำ ก็สิให้ย่างเล่นอยู่จั่งซี้สักพักหนึ่งนะคะ ให้ย่างกินหญ้ากินหยังไป แต่ว่าถ้า บางคนเพิ่นก็หวงแปลงหญ้าเนาะค่ะเนาะคันก็เข้าใจอยู่เพราะว่า ถ้า ไผบ่มีแปลงหญ้าหลายพอสิ ให้ควายย่างกินเล่นกินหยังจั่งซี้ได้ ก็ต้องถนอมแหน่จักหน่อยถ้าบ่ถนอมหญ้ามันก็ตายเนาะค่ะเนาะ นี่นะคะ เห็นว่าค่ะหญ้าถึงหญ้าสิหลายปานใดก็บ่ค่อยกินค่ะ มันเป็นจั่งซั้นล่ะควายเฮานั่น ตั้งเล่นซื่อๆ เฮาก็ ปล่อยเขาไปแล้วแต่เขาสิไปไสเพราะว่า ของเฮาอั่นมันค่อนข้าง เฮาอั่นล้อมเนาะค่ะเนาะล้อมก็มิดชิดอยู่ มันก็บ่ได้ออกไปข้างนอก เอาแต่สิกินสิเล่นไป สบายสบายเนาะค่ะเนาะคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปเนาะค่ะเนาะ หนึ่งการรับชมหนึ่งการติดตาม ก็เป็นกำลังใจให้คนเฮ็ดคลิป เพื่อสิได้ เฮ็ดคลิปหน้า ต่อไป ให้เบิ่งอีกเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ